ขอกราบพระเถระครับพอพูดเรื่องกฐินเนี่ยนะฮะผมจะถามเกี่ยวกับประเด็นเรื่องกฐินสามัคคี สมมติว่าวัดนั้นนะไม่มีเจ้าภาพเลย ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาเขาคิดว่าวัดนี้ไม่มีกฐินก็เลยร่วมกันเอาผ้ามาคนละผืนคนละผืนคนละผืนนะครับมาที่วัดนั้น แล้วก็มีการทำการกล่าวถวาย ผ้ากฐิน โดยทุกคนก็มีคำกล่าวคำเดียวกันแหละ เกี่ยวกับเรื่องขอจงการกฐินด้วยผ้านี้ พระภิกษุท่านก็รับ ผ้านั้นมาจะมีกี่รูปก็ตามนะฮะทีนี้ผมประเด็นตรงนี้ว่า คือเราจะกำหนดยังไงในผ้านั้นนะทุกคนก็กล่าวคำว่าผ้านี้ผ้านี้ด้วยกัน คือจะเอาผืนไหน มาเป็นผ้าที่เป็นสำหรับเพื่อจะใช้กรานกฐินดี กรณีที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยผมอาจจะรู้ว่า คือมีเจ้าภาพหลักก็คือมีคนหนึ่งที่เขาเป็นเจ้าภาพหลักเขาจะเอาผ้าผืนนั้นเป็นหลัก แต่ทีนี้กรณีที่เป็นผ้ารวมกันมาแต่ละท่านแต่ละท่านก็มีผ้า มาด้วยกันแล้วก็กล่าวคำจงการกฐินด้วยผ้านี้นะครับ ไอ้ตัวนี้จะมีวิธีการบริหารที่จะใช้ในการกฐินให้สำเร็จประโยชน์แก่พระภิกษุอย่างไรครับ
คือ ที่เคยทำนะครับ แล้วก็เคยเข้าใจ เมื่อมีการตกลงกันในลักษณะแบบนี้ ไม่ได้มีใครเป็นผู้จับจอง เจ้าของกฐินเป็นหลัก คนที่มาติดต่อก็ เพียงว่าเป็นตัวแทนของคณะคณะหนึ่งอาจจะมี20คน30คนหรือ100คนเอาคุณไป จับจอง เป็นเจ้าภาพกฐินแทนหมู่คณะเราหน่อย ในเราทุกคนเนี่ยก็จะได้ร่วมกันถวาย กฐินสามัคคี คือมีการตกลงกันอย่างเงี้ย ผมก็เลยมองว่ามันก็ต้องกลับไปสู่จุดเดิมอาจารย์คือต้องเอาตามคำของทายก เพราะทายก เขามาจับจองในฐานะว่าเป็นตัวแทนของหมู่คณะแล้วทุกคนก็นำผ้า มากันทุกคนคนละผืน แล้วผ้านั้นก็ถูกต้องตามธรรมวินัย โดยความเข้าใจของผมนะอาจารย์นะ ผืนใดผืนหนึ่งก็ได้ ในจำนวนโยมที่นำมานั่นแหละ สามารถที่จะใช้ กราน กฐินได้เพราะอะไร ทายกกล่าวอย่างไรให้ทำอย่างนั้นก็เขาต้องการจะทอดกฐินสามัคคี คือถ้าอย่างนั้นนะมันก็จะลำบากนะครับเราจะไม่สามารถที่จะรู้เลยว่าเอ้าตกลงสมมติเรามีร้อยไตรมานะครับเราจะเอ้าตกลงผ้าผืนไหนเป็นกฐินมันจะเกิดความ สับสนแล้วก็งงกับคณะสงฆ์แต่ว่าทายกเขา ประสงค์แบบนี้ฉะนั้นในร้อยไตรนั่นแหละเลือกมาเลยครับ ผืนใดผืนหนึ่งที่ถูกต้องตามธรรมวินัยเอาผืนนั้นเลยครับ มาการกฐินเพราะทุกคนก็จะพูดเหมือนกันหมดว่า ข้าพเจ้าขอถวาย ผ้านี้ขอสงฆ์จงกรานกฐินด้วยผ้านี้ พูดเหมือนกันหมดครับ ในกรณีที่ในส่วนของกฐินสามัคคีซึ่งผมเคยทำมาแล้วด้วย
หลังจากทำยังมีความสามัคคีอยู่ไหมฮะ
ก็ อาจจะแตกแยกกันบ้าง
<laughs>
พอตอนถวายมันสามัคคีอาจารย์มันกล่าวพร้อมกัน นะมันก็สามัคคีกันนะ
ประเด็นนี้เนี่ย ก็เห็นคล้อยตามนะฮะแต่ถ้าหากว่าประเด็นที่มีเจ้าภาพอยู่แล้วเนี่ย ควรที่จะเป็นผ้าของเจ้าภาพ เพราะว่า เวลาที่พระภิกษุ มีผู้มาเสนอ ว่าจะมาเป็นผู้ที่นำผ้ากฐินมาถวาย ถ้ามีภิกษุ หรือมีญาติโยมใดก็ตามที่นำผ้ามาถวาย เป็นผ้ากฐินอีก พระก็ต้อง ให้ไปคุยกัน เจ้าภาพคนแรกกับคนหลังถ้าคนหลังมีอานิสงส์มากกว่าก็ต้องให้ไปคุยกัน ถ้าตกลงกันได้ ก็ทำตามที่เจ้าภาพนั่นแหละ นำมาถวาย ฉะนั้นมันเห็นมุม ของการที่จะยอมกันได้ในเรื่องนั้น แต่ถ้าหากว่าเป็นแต่ละคนแต่ละท่าน คนนี้ก็เป็นเจ้าภาพเจ้าภาพไม่มีใครเป็นเจ้าภาพหลักเลยเนี่ยประเด็นของอาจารย์เก่งถามคือไม่มีเจ้าภาพหลัก ทุกคนเข้าใจว่าตนเองเป็นเจ้าภาพกฐิน คนนี้ก็เป็นคนนี้ก็เป็นคนนี้ก็เป็น ก็เห็นว่าพื้นใดพื้นหนึ่งนั่นแหละ เพราะแต่ละคนก็คือเจ้าภาพอะ ใช่ไหมฮะ
ครับทีนี้ มันมี ล่าสุดปีนี้ที่สำนักสุรินยาติการามเนื่องจากว่าไม่มีเจ้าภาพจับจอง โยมก็เลยไปประชุมกันปรึกษากันอาจารย์ ว่าเราจะร่วมกันทอดกฐินสามัคคี แต่ว่าเวลาเขาใช้ผ้าเนี่ยใช้ไตรเดียวครับ แต่ว่าทุกคนจะไม่มีส่วนร่วมในผ้านั้นนะก็คือสละทรัพย์คนละ10 บาท20 บาทครับ ไปจัดหาผ้าไตรนั้นมา หรือถ้าเป็นผ้าม้วนเนี่ยเขาก็ เอาไปจัดหาผ้าม้วนมาคือให้ทุกคนมีส่วนหมดเลยครับ ไม่ใช่ว่า กฐินสามัคคีแต่ว่าผมควัก คนเดียวอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยกันสละแล้วก็เอาตรงนั้นน่ะไปหาผ้ามาถวาย แบบนี้ก็ แบบหนึ่งที่ใช้ได้แล้วก็ดีด้วยทุกคนก็จะมีความรู้สึกภูมิใจ20 บาทเราก็ได้ถวายผ้ากฐิน30 บาทเราก็ได้ถวายผ้ากฐิน10 บาทเราก็ชื่อว่าได้ถวายผ้ากฐินเพราะ ไอ้ตัวเงิน ทุกบาททุกตังค์มันถูก รวมอยู่ในผ้าอันนั้น แล้วไอ้กัปปิยภัณฑ์ที่เหลือเงินที่เหลือเนี่ยเขาก็ไปเอาเป็นบริวารครับ เป็นสบู่ยาสีฟันนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่แต่ทุกคนก็จะมีส่วนร่วม ในผ้า ผืนนั้น อันนี้ก็เป็นกฐินสามัคคีแต่จริงๆในสมัยพุทธกาลมีไหมครับกฐินสามัคคีนี่
อ่านไม่เจอนะใครถวายกฐิน
ใช่
รูปแรกคนแรกก็อ่านไม่เจอเหมือนกัน มีแต่ว่าพระองค์อนุญาตให้กรานกฐิน และการอนุญาตกรานกฐินหลังจากพรรษา20แล้วด้วยมั้ย หลังจากพรรษา20เพราะว่าจะต้องเป็นไปหลังจากที่พระองค์ประทานอนุญาตการอยู่จำพรรษา และการอยู่จำพรรษาบอกว่า พรรษาที่เท่าไหร่ก็ไม่ได้บอกอีกที เพราะมันอยู่ในอรรถกถามโนรถปุรณีในพระสูตร ในพระสูตรนั้นนะว่ามีการพูดถึงการจำพรรษามีกี่คราว พระองค์ก็ตรัสว่ามี2คราวแล้วในอรรถกถาก็อธิบายว่า20พรรษาต้นน่ะยังไม่มีการอนุญาตให้อยู่จำพรรษา ก็เลยพอสันนิษฐานตามอรรถกถา ว่ากฐินก็ต้องหลังจาก20พรรษาไปแล้ว เพราะ นางวิสาขาเนี่ยย้ายมาจาก อีกเมืองหนึ่งมาอยู่เมืองสาเกตอ่ะ ก็เป็นสาวแล้วนะ ตอนอายุ7ขวบ ตอนนั้นน่าจะยังไม่มี อนุญาตการกรานกฐินหรอกเพราะตอนนั้นอยู่ที่ภัททิยนครใช่ไหม แล้วก็ย้ายมากับพ่อแม่แล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ที่เมืองสาเกต จนมีครอบครัวฉะนั้น ระยะเวลาเนี่ยถ้า การกรานกฐิน มีขึ้นในช่วง พรรษาต้นๆโดยที่ยังไม่มีการ อนุญาตให้อยู่จำพรรษาก่อนเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ใช่ฐานะ พระองค์จะต้องอนุญาตการอยู่จำพรรษาก่อนแล้วก็มีการกรานกฐินและเวลาที่เราอ่าน พระสูตรก็ดีอ่านวินัยก็ดีต้องเอามาเชื่อมกันทั้งหมดนะ ไม่ใช่ว่าจะวินิจฉัยเรื่องนี้ก็ดูแต่เรื่องนี้ ใครไปพูดเรื่องอื่นมาเชื่อมโยงนี่ก็บอกปฏิเสธอย่างนี้ไม่ได้ จะพูดเรื่องกฐินก็ต้องรู้ว่ากฐินนั้นมีอยู่ในที่ไหน เราสามารถเรียนรู้เรื่องกฐินตั้งแต่ ในนิสกิยปาจิตตีเลย เรียนรู้เรื่องกฐินในมหาวิภังค์ แล้วก็ในกฐินขันธกะ ใน จีวรขันธกะ ในเสนาสนะขันธกะ ในคัมภีร์ปริวาร ในพระสูตรต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกฐิน ทำไมจะต้องศึกษาในเสนาสนะขันธกะเพราะมีการพูดถึงผ้าจำนำพรรษา วัสสาวาสิกะนะ ผ้าที่ทายกเตรียมที่จะถวายแก่ภิกษุผู้อยู่จำพรรษา นะก็มีความเกี่ยวข้องกับ ผ้าที่จะต้องมาวินิจฉัย เพราะ ผู้ที่ไม่ได้กรานกฐินก็มีส่วนแห่งผ้านี้นะ มันมีความเกี่ยวข้องกับกฐิน แต่วิธีการบริหารจัดการผ้ามันจะแตกต่างจากกาละจีวร นะอันนี้ก็เป็นแง่มุมที่เราจะต้องทำความเข้าใจให้ดี
ขอโอกาสนิดนึงครับ กรณีที่มีเจ้าภาพหลัก แล้วก็มีผ้าไตรหลายๆผืนมา ปรากฏว่า เจ้าภาพเนี่ยเอามาถวายกับพระที่เป็น พระเถระที่เป็นหัวหน้าแล้วนะครับทีนี้นี่ก็มีบริวารกฐินที่มารวมๆกัน มาถวายด้วยแต่เผอิญว่า ผ้ามันเกิดไปปนกันนะอาจารย์ ระหว่างผ้าที่เป็นผ้ากฐินหลัก กับผ้าบริวารเพราะว่าบางทีมันร้านเดียวกันอย่างเงี้ย มันเกิดไปปนกันนี่พระก็เลยอาจจะแยกไม่ได้ว่าเอ๊ะตรงไหนเป็นผ้าที่เป็นกฐินหลักกันแน่ ปรากฏว่าถ้าเกิดว่าไปเอาผืนผิดมาใช้กรานเนี่ยมันจะเป็นการกฐินที่ถูกต้องหรือเปล่าครับ
ไม่ได้มีข้อห้ามตรงไหนอาจารย์นะอันดับแรกดูในส่วนของข้อห้ามก่อนนะครับ เพราะว่าทุกคนก็กล่าวคำเหมือนกันหมดว่าข้าพเจ้าขอถวายผ้าผืนนี้แล้วขอสงฆ์จงการกฐินด้วยผ้านี้ ผมก็ยังมองว่า ไม่ได้เห็นโทษนะครับ ขอให้ทำวิธีการกรานอย่างถูกต้องตาม ธรรมวินัยแต่ที่ท่านพูดถึงว่าไอ้เจ้าภาพหลักเจ้าภาพรองที่มีการพูดถึงอานิสงส์คำว่าอานิสงส์ที่หมายถึงผ้านะครับที่จะเกิดขึ้นกับสงฆ์อย่างเช่น สมมติว่าผมเนี่ยไปเป็นเจ้าภาพหลักในการจองผ้ากฐินแต่ว่าผมนำ ผ้ากฐินเนี่ย มาเอาแค่สบงผืนหนึ่ง แล้วบริวารที่เป็นผ้านี่ไม่ได้มีเลย อีกท่านหนึ่งเนี่ยนำมา ทั้งไตเลยแล้วก็มีบริวารที่เป็นผ้าเยอะแยะมากมาย ท่านก็ยังบอกว่าให้ตกลงกับ ทาง เจ้าภาพหลักเพราะว่าอะไรครับเพราะเขาเป็นคนจับจองเป็นเจ้าของผ้ากฐินให้ไปคุยกัน ว่าถ้าโยมนะ ได้ ให้บุคคลนี้เป็นเจ้าภาพเนี่ย อานิสงส์คือในส่วนของผ้าที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นแก่สงฆ์แล้วก็จะเป็นประโยชน์แก่สงฆ์แต่ถ้าหากว่าบุคคลคนนี้ที่เป็นเจ้าภาพแต่นำผ้ามาผืนเดียวเนี่ย ประโยชน์ก็จะขึ้นแก่สงฆ์เหมือนกันแต่ว่า ในส่วนขององค์ที่การก็จะได้เปลี่ยนผ้าเก่าองค์อื่นก็ยังไม่มีโอกาสที่จะ เปลี่ยนผ้านะครับท่านก็ยังให้ตกลงกันแล้วก็ยังใช้ได้นะครับถ้าหากว่าคนที่เป็นเจ้าภาพหลักเขายอม คนที่จะเป็นเจ้าภาพรองเขาก็สามารถที่จะเอาผ้าเขามาถวายแล้วก็ภิกษุ ก็สามารถจะใช้การได้ในกรณีผ้าที่ปนกันก็เหมือนกัน เพราะทุกคนกล่าวเหมือนกันหมดว่า ข้าพเจ้าขอถวายผ้าผืนนี้แก่สงฆ์ขอสงฆ์จงกรานกฐินด้วยผ้านี้ไอ้ผ้านี้มันคือผ้าไหนล่ะครับ
กับผ้านี้นั่นแหละ
ก็ผ้าที่เขาถือเนี่ยแหละครับคือผ้านี้ ผมก็เลยบอกว่าถ้ามันปนกันจริงๆเราแยกแยะไม่ออกนะครับเพราะว่าผ้ามันเหมือนกันนะครับอย่างไตรจีวรเหมือนกันเป๊ะเลยโยมนะ แยกไม่ออกถ้าใช้ผืนผิด นะที่เจ้าภาพหลักเขาเจาะจง ถามว่าเป็นการกรานกฐินไหมก็เป็นการกฐินเหมือนกันเพราะอะไรทุกคนกล่าวคำเหมือนกัน
ใน ญัตติทุติยกรรมวาจาบอกว่าผ้าเพื่อกฐินเกิดขึ้นแล้วแก่สงฆ์ คือการกล่าวว่านะข้าพเจ้าถวาย ผ้าเพื่อกฐินนี้แก่สงฆ์ ได้เกิดขึ้นแล้ว ฉะนั้น คนนั้นก็พูดคนนี้ก็พูดคนนี้ก็พูดเนี่ย ก็แสดงว่าผ้านั้นน่ะเป็นผ้าเพื่อกฐินเกิดขึ้นแล้วแก่สงฆ์ แต่ประเด็นที่เจ้าภาพหลักเจ้าภาพรองเนี่ย รักษาศรัทธาของเจ้าภาพ ไม่ได้ ให้เจ้าภาพหลักไปตำหนิพระภิกษุในภายหลัง พระองค์ ตรัสเกี่ยวกับเรื่องกฐินไว้และอรรถกถาก็มาอธิบายเพิ่ม การอธิบายว่าถ้าตกลงกันได้เป็นประโยชน์แก่พระภิกษุ คนที่มีอานิสงส์มาก นำผ้าเพื่อกฐินมาถวายด้วยและมีบริวารกล่าวคือผ้าทั้งหลายเนี่ยเหมาะควรแก่พระภิกษุจำนวนมาก เมื่อมีการอนุญาตแบบนั้น คนที่จองเดิม ก็ให้คนที่มาใหม่เนี่ยได้เป็น ผู้ถวายผ้าเพื่อกฐิน ก็สำเร็จประโยชน์ แต่ถ้าหากว่าไม่ยอมเนี่ย ให้เอาคนเดิมนะ เพราะถ้าไม่ยอมแล้วไปฝืนเนี่ย ศรัทธาก็จะหายไปความเลื่อมใส ที่ควรเกิดขึ้นก็ไม่เลื่อมใสทีนี้คุณจะรู้ได้ยังไงว่าคนที่มีอานิสงส์มากจะมาถวายคุณอยู่เรื่อยๆนะคนแรกอาจจะมีศรัทธามั่นคงก็ได้ ในฐานะที่เขา อยู่แวะเวียนดูแลตลอดอันนี้เราถอดนัยยะจากอรรถกถา แต่ประเด็น ว่าจะได้หรือไม่ได้ให้เรากลับไปที่ว่าผ้าเพื่อกฐินเกิดขึ้นแล้วแก่สงฆ์ไหม อิงกับ ยติทุติยกรรม
ตอนนี้เราจะรักษาศรัทธาโดยไม่แจ้งให้โยมทราบว่าเราจะเลือกผ้าสมมติว่าผ้ามันมี3ผืน4ผืนแล้วแต่ผมก็ใช้ประเด็นอาจารย์คือทุกคนกล่าวว่าตรงการกฐินด้วยผ้าผืนนี้ ปรากฏว่าผ้าที่เราเลือกมาเนี่ยมันมีอันที่ถูกอันเดียวแต่ว่าไม่ใช่เจ้าภาพหลัก เราก็ไม่อยากให้บอกให้เจ้าภาพหลักเขารู้ว่าเนี่ยผ้าที่ได้มาเนี่ยไม่ถูกนะ เราก็เลยอาศัยเหตุตรงนี้แหละในเมื่อทุกคนกล่าวด้วยกัน ก็อาศัยผ้าที่ถูกต้องเนี่ยเอามากรานแทนของเจ้าภาพหลัก เพราะว่าทุกคนก็กล่าวเหมือนกันโดยนัยยะที่อาจารย์บอกนั่นแหละ
ว่าโดยการได้หรือไม่ได้มันได้แต่ว่าความเหมาะควรเจ้าภาพหลักนำผ้าสีพระราชทานมานะ แต่ว่าเย็บไม่ถูกต้องหรือยังไม่ได้เย็บ แต่ว่าผ้าที่นำมาร่วมเนี่ยเป็นผ้าสีแก่นบวร เกิดเจ้าภาพหลักไม่เห็นเอ๊ะไม่เห็นหลวงพ่อเนี่ยห่มผ้าที่เราถวายกฐินเลย เกิดหลวงพ่อเอาผ้าอื่นมากรานแล้วบอกโอ้ยโยมอาตมาไปดูแล้วเนี่ยมันไม่คืออาตมาก็เลยมากรานอันนี้ อย่างนี้เนี่ย ศรัทธาที่จะเกิดขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงของบุคคลคนนั้นก็สำคัญ คือประเด็นของการได้หรือไม่ได้นั้นก็อีกเรื่องหนึ่งประเด็นที่มีความเกี่ยวข้องกับศรัทธาของทายกทายิกาก็อีกประเด็นหนึ่งมันต้องใส่ใจให้ดีเพราะไม่อย่างนั้น อรรถกถาจารย์จะไม่แนะนำว่าให้ไปตกลงกันให้ได้ก่อนนะ ไอ้ตรงนี้แหละสำคัญฮะ เพราะมันเกี่ยวข้องกับศรัทธา
ไอ้ตรงนี้ผมก็เคยทำเหมือนกันอาจารย์เก่ง ครับทำครับอาจารย์เพราะผมมั่นใจว่ามันได้ครับ โยมถวายมาที่มันมีหลายผืนครับ สบงในยุคปัจจุบันบางทีเขาไม่ได้ตัดนะครับเป็นผืน ล้วนๆเลยไม่ได้ตัดทีนี้บางผืนเนี่ยมันล้มตะเข็บ ดูไม่ยากล้มตะเข็บเนี่ย เทียบเคียงระหว่างสองตะเข็บถ้าเขาตัดครั้งหนึ่งนะหรือล้มทั้งผืนเนี่ยดูไม่ยาก นี้เราไม่ได้เตรียมการเอาไว้เราเข้าใจว่า ผ้ามาถูกต้องครับ จักรก็ไม่ได้เตรียมเข็มก็ไม่ได้เตรียมด้ายก็ไม่ได้เตรียม ไม่ได้เตรียมอะไรสักอย่างเลยครับ ถ้าจะมาตัดมาเลาะมาอะไรต่างๆนี่ไม่น่าจะทันนะเพราะว่าถวายก็ มันบ่ายๆไปแล้วครับ และภิกษุก็ไม่ได้ประชุมกันด้วยว่า องค์ไหนเย็บเป็นไม่เป็น <laughs> ล้วนแต่ว่า เย็บเป็นแบบพอกระเทินครับ คือพอเย็บได้แต่มันไม่ชำนาญน่ะคือถ้าดูแล้วไม่น่าจะทันนี่เราก็ผ้ามันกองใหญ่ครับเราก็เลยคัดเลยครับทีนี้ คัดมาแล้วก็ มาตรวจสอบผืนที่ถูกต้อง เอาผืนนั้นแหละ มากรานครับแต่นี่เจ้าภาพเขาไม่รู้อาจารย์ เขาไม่รู้เพราะว่า <laughs> เราไม่ได้บอกเจ้าภาพ ครับไม่ได้บอกเจ้าภาพ เนี่ย
แต่ผ้าในกองนั้นน่ะก็คือมีการกล่าวว่าผ้าเพื่อกฐินทั้งหมดเลย
ครับ
ถวายแก่สงฆ์ทั้งหมดเลย
ถวายแก่สงฆ์ทั้งหมดกล่าวทั้งหมดคือเขานำกล่าวแล้วกล่าวพร้อมกันพรึบพรึบพรึบเป็นจังหวะทั้งหมดเลยทุกคนกล่าวเหมือนกันหมดเลย ผมก็เลยมอง มุมเดิมครับว่า ยังไม่ เห็นว่ามันไม่ควร เพราะเราคัดในสิ่งที่มันถูกต้องที่สุดถ้าเราดูสถานการณ์แล้วมันไม่สามารถจะทำทัน ไม่ได้เตรียมอะไรสักอย่างโยมถ้าไปเย็บมือหนักเข้าไปใหญ่อีก แทนที่จะได้การกฐิน กลับไม่ได้การกฐิน นะเนี่ยประโยชน์ก็จะไม่เกิดขึ้นแก่สงฆ์อีกนะครับ
ก็ขอโอกาสนะครับ เมื่อทายกมีมากกว่าหนึ่ง ในกรณีนี้เนี่ย ท่านมีการใช้ศัพท์ว่าให้กรานโดยผ้าของบุคคลนั้น มีเจ้าภาพสองช่วงเข้ามาไม่พร้อมกัน แต่ บริวารของท่านใดมาก ให้กรานด้วยผ้าของคนนั้นแต่ต้องพูดให้ยินยอม แสดงว่ามันได้ทั้งสอง ดูจากคำเพราะมีคำพูดว่ากฐินทุสังสังฆสาเดมะ ข้าพเจ้าถวายผ้าเพื่อกฐินแก่สงฆ์ คนนั้นก็กล่าวคนนี้กล่าวคำนี้ก็จะเป็นคำย้ำว่าความเข้าใจนะแม้จะไม่ได้กรานด้วยผ้าของเจ้าภาพนั้นนะก็จริงนะแต่มันก็ยังเป็นธรรมโดยที่ว่ามีการกล่าวในอุปจารสีมาหรือว่ามีการกล่าวเจาะจงเอาว่านั้นไม่ได้เป็นเหตุ ให้การสวดกรรมวาจานี้มันเสียหายนะ ที่มอง ตามคำพูดเพราะก็ถูกต้องอย่างยถาทายิกาวทันติตถาปฏิปัจจิตพัง แต่เพียงว่ามันจะกินใจเจ้าภาพมองตัวนี้นะ ผมก็เห็นกับอาจารย์ต่อนี่นะ
ครับเพราะว่ามันอย่างนี้ด้วยอาจารย์ คือลำดับการกฐินเนี่ย ถ้ามันการถูกต้องนะครับ ได้ผ้ามาอย่างถูกต้องแล้วทายกก็กล่าวถูกต้องด้วย ในวันนั้นนะครับ แล้วก็พูดเหมือนกันด้วย ผมก็เลยเข้าใจว่ามันจะใช้ผืนใดผืนหนึ่งกรานก็ได้แต่ขอให้ถูกต้องตาม วินัยกรรมเพราะกฐินมันจะสำเร็จไม่สำเร็จเราทำถูกต้องหรือเปล่ามันอยู่ตรงนี้อาจารย์ ถ้าเราทำไม่ถูกต่อทายกให้ถวายถูกแล้วก็เอาเจ้าภาพหลักมาทำนั่นแหละแต่ไม่ถูกต้อง มันก็ไม่สามารถสำเร็จเป็นกฐินอานิสงส์ห้ามันก็ ไม่มี
เสริมกันเพื่อให้เห็นแง่มุมซึ่งข้อความที่ท่านอาจารย์ถาม ก็อยู่ในอรรถกถา และท่านก็แนะนำไว้ ผู้ที่ถวายก่อนแสดงว่าถวายผ้ากฐินแล้วแต่ยังไม่ทำฮะ มีคนนำผ้าเพื่อกฐินอื่นมาเนี่ยและมีอานิสงส์มากกว่าด้วย ก็พูดให้ยินยอมแล้วก็สามารถที่จะกรานด้วยผ้าที่มาใหม่ได้ แสดงว่า ไม่ได้ล็อกตายตัวว่าจะต้องเป็นผ้าของ ท่านนี้เท่านั้นนะ ฉะนั้นประเด็นที่มีการถวายผ้าเพื่อกฐินให้เรากลับไปที่ผ้าเพื่อกฐินเกิดขึ้นแก่สงฆ์ ตาม กรรมวาจา เพราะทั้งหมดมีการเปล่งแบบนั้นนะ
อย่าว่าแต่ถวายพร้อมกันเลยครับแม้ถวายวันเดียวกัน เพราะว่ามันมีเหตุการณ์นะครับ มีวัดวัดหนึ่งเนี่ยก็คือชาวพม่ามาถวายผ้ากฐินตอนเช้าตอนบ่ายไทยถวายวัดเดียวกันวันเดียวกันครับอาจารย์ เนี่ย มันก็สามารถใช้การได้ทั้งสองประเทศนั่นแหละครับประเทศพม่าก็ใช้การได้ประเทศไทยก็ใช้การได้ในวันเดียวกันยังไม่อรุณไม่ขึ้นนะครับแต่ทีนี้ว่าเจ้าภาพหลักนั่นแหละสำคัญจะมากี่เจ้าก็ตามวันนั้นเพราะก็รีบด่วนนี่ครับโยมจะไปธุระ วันนี้มีการทอดกฐินที่วัดนี้โยมก็มาตอนเช้าเลย ก็ถวายผ้าเพื่อกฐินพระก็ยังไม่ใช้การนะครับตอนสายๆมาอีกตอนบ่ายมาอีกครับเนี่ยผ้าเหล่านั้นก็สามารถที่จะใช้ การกฐินได้ อย่าว่าแต่มากล่าวพร้อมกันเลยกล่าวคนละทีแต่ว่าในวันเดียวกันก็ยังได้เหมือนเดิมครับ
แค่รูปเดียวกรานกฐินได้เนี่ยก็มี เรื่อง <laughs> จะต้องวินิจฉัยกันพอแรงแล้วนี่ถวายหลายเจ้าอีกเอาเป็นว่าเราไว้วันหลังบ้าง เรื่องนี้นะมีอยู่จริงนะโยมนะมีคนถวายจริง และพระก็ทำจริง แต่ว่า จะมีการพูดคุยกันให้เกิดความเข้าใจ แต่จะกรานกฐินในวัดเดียวเนี่ยกรานหลายรอบไม่ได้ แต่ว่าถวายผ้าเพื่อกฐินเนี่ยคนละวาระนี่ได้ แต่พอจะถวายทุกรูปต้องมาร่วมทำผ้ากฐิน ที่เดียวครั้งเดียว แล้วก็จบถ้าทำไม่ทันก็ ไม่เป็นกฐินถวายหลายวาระหมายความว่าเช้ามาถวายเพลมาถวาย สายเย็นค่ำมาถวายนี่ได้ แต่ถ้ามีการลงมือทำแล้วเนี่ยก็ ไม่ได้ละ
ลงมือทำได้ที่หมายถึงว่าสวดกรรมวาจานะอาจารย์โดยหลักการนะ กรรมวาจาใช้ได้ครั้งเดียว นะครับในการทำกฐินนะ จะมาสวด สองครั้งเฮ้ยครั้งแล้วสวดจบไปแล้วยกเลิกยกเลิกโยมมาใหม่แล้วอนุเคราะห์โยมมาสวดอีกครั้งที่สองไม่ได้แล้วก็สมควรแก่เวลานะครับขออนุโมทนากับคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้ มาร่วม เสวนาสนทนาปัญหาธรรมวินัย ในค่ำคืนวันนี้ ก็ขอกุศลส่วนนี้จงเป็นปัจจัยแก่การบรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ